สวัสดีครับ วันนี้ผมมี Line แอดดีๆมาแนะนำนะครับ เราเริ่มต้นมาที่ Line เลยนะครับ แล้วก็ไปที่แอดเพื่อนนะครับ พิมพ์ at sign นะครับ แล้วก็ away covid สิบเก้า นะครับ แล้วกด search นะครับ มันก็จะขึ้นมาเหมาะกับช่วงเทศกาลโควิดนะครับ แอดเพื่อนไปเลย แล้วเราก็มาเข้าเข้ามาดูในส่วนของที่เราแอดมานะครับ มันก็จะสามารถเลื่อนดูข้อมูลได้นะครับ เรียลไทม์เป็นรายวันนะครับ มันจะมีข้อมูลแจ้ง กดคลิกไปที่ away นะครับ เราจะสามารถดูพื้นที่ที่มีผู้ติดโควิดที่ทำการรักษาอยู่ สามารถซูมขยายเข้าออกได้นะครับ กดซูมเข้าซูมออกโดยใช้สองนิ้วเลื่อนเลื่อนทางออกทางเข้านะครับ เหมือนแอปทั่วไปเลย เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ดูพื้นที่คนในประเทศนะครับ ได้ทั้งหมด ตำแหน่งที่เราอยู่มีคนติดมากน้อยแค่ไหนนะครับ หรือว่าติดด้านขวาด้านล่างนะครับ จะบอกว่าสัญลักษณ์อะไรคืออะไรนะครับ เราสามารถเลื่อนดูได้ ดูได้ว่าสัญลักษณ์นี้คืออะไร สัญลักษณ์นี้คืออะไร กดมีบอกโรงพยาบาลเบอร์ฉุกเฉินนะครับ กดดูได้ว่ามีเบอร์ฉุกเฉินอะไรบ้างที่ด้านล่างเลยนะครับ ด้านขวา search ดู อันนี้ยังไม่อัปเดตนะครับ กดตั้งค่าว่าเราอยากได้พื้นที่ขนาดเท่าไหร่ละเอียดแค่ไหน ความคมชัดของรูปนะครับ เราสามารถตั้งค่าได้ ลองเล่นกันดูนะครับ อันนี้ผมเอามาแนะนำกดออกไปเรามาดูที่แผนที่ประเทศไทยนะครับ มันก็จะแจ้งข้อมูลข่าวสารว่าวันนี้มีผู้ป่วยเท่าไหร่ ปริมาณโดยเฉลี่ยเฉลี่ยนะครับ แล้วก็รูปแจ้งพื้นที่ควบคุมพื้นที่แบ่งตามสีเลย มีคนติดเยอะติดน้อยนะครับ ไม่มีผู้ติดเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เหมือนเดิม ขยายซูมเข้าซูมออกได้นะครับ อันนี้เราสามารถซูมเข้าซูมออกได้ เลื่อนลงมาด้านล่างก็จะเป็นกราฟนะครับ ชี้ได้ว่าวันนี้มีคนติดเท่านี้เท่านี้มีข้อมูลย้อนหลังให้นะครับ เป็นกราฟแท่งกราฟแบ่งเพศ ลักษณะเพศจำนวนผู้ติดแต่ละจังหวัดภายในประเทศไทยเรานะครับ สามารถเช็คได้มีข้อมูลให้นะครับ อัปเดตตลอดนะครับ อันนี้เป็นของ Line แอดเลยนะครับ มาดูที่สามารถค้นหา สถานที่โรงพยาบาลหรือว่าพื้นที่ ใกล้เคียงเรานะครับมีพื้นที่รักษาตัวเท่าไหร่จำนวนคนอะไรนะครับ เราสามารถเช็คข้อมูลได้ตรวจสอบได้ว่า ส่วนของภาครัฐร้านขายยาอะไรอยู่ใกล้ตรงไหนสามารถสอบถามได้นะครับมีใน Line แอดหมดเลยนะครับ ในส่วนของตัวนี้ เช็ค location สถานที่สถานพยาบาลตำแหน่งที่ตั้งของแต่ละส่วนนะครับ ดูตำแหน่งได้ search หาข้อมูลได้หมดเลยนะครับ อันนี้เราก็เอาไลน์สิ่งดีๆมาแนะนำกันนะครับอันนี้ต้องขอบคุณนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ